สวัสดีครับ ผมโอมนะครับจากช่อง Go Cub นะครับ ก็วันนี้นะครับกลับมารีวิวของอีกแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนสักทีนะครับ <laughs> ยังติดทำงานอยู่นะครับ ก็เลยเอาของมารีวิวแล้วกันนะครับ ซึ่งอันนี้จะเรียกว่ารีวิวก็ไม่ได้นะครับ เรียกว่าเป็น พรีวิวดีกว่านะครับ ก็คือ เมื่อไม่นานนี้นะครับผมได้กระเป๋าตัวนี้มานะครับ หลังจากที่สั่งไว้ประมาณน่าจะเกือบเกือบเดือนนะครับ ก็กระเป๋าตัวนี้นะครับเป็นของนี่นะครับ Rhinowalk นะครับ รุ่น เอ็ม ที สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ก็ เป็น Touring Seat Bag นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือข้อดีมันก็คือสามารถทำเป็น สี่สิบ ลิตร นะครับ กับ หกสิบ ลิตรได้เลยนะครับ โดยเพียงแค่ ขยายนะครับ ช่องด้านข้างนี่นะฮะ ขยายช่องด้านข้างออก นะครับ ก็จะเป็น หกสิบ ลิตรได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ข้อดีก็คือมันจะเป็นโครงนะครับ เป็นโครง เหมือนเป็นโครงสปริงนะครับ อยู่ตรงช่วงตรงนี้นะครับ ทำให้กระเป๋ามันเป็นทรงนะครับ แล้วก็ เขาเคลมมาว่าตัวนี้มันก็กันน้ำประมาณหนึ่งนะครับ กันน้ำด้วย แล้วก็ ด้าน เขาเรียกว่าอะไร ด้านก้นมันนะครับ ด้านก้น เขาก็จะเหมือนจะบุหนามาพิเศษนิดนึงนะครับ กันพวก รอยหรือกันพวกที่เราวางไว้บนนี้แล้วมันเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ กันรอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็ อะไรอีกอะถ้าเบื้องต้น ตัวนี้ มีน้ำหนักเหมือนกันนะครับ ตอนแรกที่ผมได้มาก็ตกใจเหมือนกัน นะครับ ก็ ต้องเท้าความก่อนนะครับ ว่าทำไมผมถึงเลือกใบนี้มานะครับ ก็คือ คือผมไปเห็น ไอ จี ของชาวญี่ปุ่น นะครับ แล้วก็เห็นเขาใช้กระเป๋านะครับ ทรงคล้ายๆกันเนี่ย แต่น่าจะเป็นของทางฝั่งทางฝั่งฝรั่งนะครับ ซึ่งอันนี้ผมลองตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเราไม่มีใครเอาเข้ามา แล้วก็ถ้าจะสั่งมาเองก็ ราคาก็ค่อนข้างน่าจะ โหดอยู่ <laughs> นะครับ ผมก็เลยลองไปนั่งหาในเว็บ ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ซึ่งค้นไปค้นมาก็ไปเจอใบนี้เข้านะครับ ซึ่ง หน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกันนะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันผมก็เลยตัดสินใจเลือกมานะครับ โดยที่ในเว็บของเขาหรือว่า ใน YouTube ก็ตาม ในเว็บไซต์ขายของออนไลน์ก็ตามนะครับ ไม่มีใครรีวิวนะครับ ผมก็เลยอ่ะลองดูแล้วกันถือว่า ถ้ามันดีก็จะได้บอกต่อนะครับ แล้วก็หรือว่าเพื่อนๆใครกำลังดูอยู่แล้วไม่มีกล้าซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองให้นะครับ อันนี้ก็เลยมาลองพรีวิวให้ดูนะครับ ว่าอันนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ความประทับใจแรกนะครับที่ได้มานะครับก็คือ คุณภาพโดยรวมนะครับ ชิ้นงานโดยรวมผมว่าดีค่อนข้างดีดีเลยนะครับ ดีกว่าที่คาดไปเยอะนะครับ แล้วก็ ตัว เรื่องการจัดส่ง อันนี้เดี๋ยวผมต้องแจ้งในคลิปนี้ก่อนว่า ถ้าเพื่อนๆจะซื้อนะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องทำใจไว้ก่อนว่าคือการจัดส่ง ค่อนข้างช้านะครับ อันนี้ผมได้ของมาก็จะเกือบเกือบเดือนนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยเพื่อนๆต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ ในส่วน ตัวที่เป็น ข้อดีอีกนะครับ อันนี้ก็คือ อะไรดีล่ะ รูปร่าง ความสวยงามนะครับ ซึ่งเมื่อมาวางบน ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้ว มันค่อนข้างพอดีนะครับ ซึ่งไม่ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ถ้ามองจากด้านหน้านะครับ สี่สิบ ลิตร นะครับ ก็ไม่เกินแฮนด์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น หกสิบ ลิตร ก็ยังไม่เกินแฮนด์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีนะครับ แล้วก็มาดูอุปกรณ์แล้วกันนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ ก็อันนี้คู่มือนะครับ เบื้องต้นนะครับ เขาให้มาก็คือนี่ผมแกะมาให้แล้ว ก็คือ rain cover นะครับ มีโลโก้ ตา Rhinowalk มาด้วยนะครับ ซึ่ง rain cover ค่อนข้าง ผมว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ก็คือเขามีตัว สายรูดตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ รูดรัดนะครับ แล้วก็มีตัว buckle เอาไว้ล็อกอีกชั้นหนึ่งกันหลุดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็โอเคนะครับ ดีนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับ ไอสาย สะพายนะครับ สายคล้องไหล่นะครับ ซึ่งจะเอามาล็อกตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเมื่อถึงแคมป์นะครับ ก็สามารถคล้องนะครับ แล้วก็ยกกระเป๋านี้ไปได้เลย อันนี้เขาก็ให้มานะครับ แล้วก็ หัวใจหลักเลยนะครับ ก็คือตัวล็อกนะครับ เขาจะใช้เป็นจุดล็อก สี่ จุดนะครับ ก็คือจะเอามาล็อกตรง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เพื่อนๆก็เอาเชือกมาผูกนะครับ เป็นหุเป็นลูปนะครับ ผูกแล้วก็เอามาล็อกตรงนี้ ซึ่งตัวล็อกหรือตัว buckle นะครับ ค่อนข้างเป็นพลาสติก ที่แข็งแรงนะครับ ดูแล้วค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็จะมีตัวล็อกเชือก ตัวนี้นะครับ ดูแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรง เชือกก็ดูโอเคนะครับ ดูโอเคนะครับเขาให้มาสี่เส้นนะครับ สี่จุด นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเขาให้เชือก extra มาอีกสอง สองเส้นนะครับ แล้วก็พร้อมกับหัวที่เป็น คล้ายๆโลหะนะครับ มีสปริงล็อกด้วยก็คือตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเอามาทำเป็น loop พัดของเพิ่ม ด้านหน้าตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าตรงนี้ กับตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าตรงนี้กับตรงนี้ก็ได้ คือแล้วแต่การใช้งานได้เลยนะครับ คือเพื่อนๆสอดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เอาเชือกนะครับ ร้อยเข้ามาในนี้โดยการกดปุ๊บนะครับ เอาเชือกร้อยเข้ามาเสร็จแล้วเพื่อนๆจะล็อกก็ปล่อยนะครับ มันเป็นสปริงเลยนะครับ อันนี้ ผมว่าค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งเขาให้มาสองเส้นนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันหนึ่งที่ผมดูแล้วโอเคก็คือ ด้านบนนะครับ เราจะชอบ turn ของกันใช่ไหมฮะ อันนี้เขาจะมีตัว buckle ล็อกมาให้สองเส้น ซึ่งปลดล็อกได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เขาให้ elast ตัวยาง elastic มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถปรับระดับได้อีกนิดนึงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาพวกของที่โดนน้ำได้นะครับ อย่างเช่นพวก อ่าอะไรดีล่ะ อาจะเป็นเต็นท์ก็ได้นะครับ เต็นท์ตัวที่เป็นส่วนข้างนอก หรือเป็นเสาเต็นท์หรือเป็น ขาตั้งกล้องหรืออะไรก็ได้ที่ต้องการหยิบเร็วๆนะครับ อันนี้ก็เอามาใช้ได้แล้วก็ตัวนี้ล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้โอเคนะครับ แล้วก็ ตัวกระเป๋าตัวนี้นะครับ เขาให้ตัวที่เป็น ล็อกนะครับที่มีแม่กุญแจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อตัวล็อกที่แม่กุญแจ ตัวนี้จะมีอยู่สามจุดนะครับ ก็คือจะมีจุดด้านข้างนะครับสองจุด แล้วก็ด้านในนะครับ ด้านในอีกหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ซึ่ง วิธีการเปิดกระเป๋าตัวนี้สามารถทำได้ สองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเปิดจากด้านบนปกตินะครับ ซึ่งก็เปิดจาก buckle ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า อันนี้จะเป็นผ้าเขาเคลมว่าเป็นผ้ากันน้ำนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมต้อง ขอลองไป test ดูก่อนนะครับ ยังไม่ยังไม่ยังไม่การันตีให้นะครับ นี่นะฮะ ก็ให้ buckle มาอีกหนึ่งจุดนะครับ ไอตัวไอตัวที่ครับตัวล็อก กุญแจนะให้อีกหนึ่งจุดนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆก็เปิดเข้าไปนะครับชงแวบขอโทษนะครับ มือเดียว แวบ แวบ อ่า นี่ก็เป็นสองชั้นนะครับ นี่ครับจะเป็น compartment หลักนะครับ หรือส่วนหลักของกระเป๋านะครับ ความลึกก็จะประมาณ อันนี้ผมเอามือให้ดูเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน dimension เดี๋ยวผมจะขึ้นให้อีกทีหนึ่งนะครับ ด้านล่างนะครับ ซึ่งข้างในก็มีโครงแข็งอยู่นะครับ ตรงด้านล่างนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ขยายออกไปได้อีกนะครับ อันนี้ ผมว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ต้องลองใช้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวดูอีกทีว่า ใช้จริงๆแล้วมันทนหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือการเปิดด้านบนนะครับ แบบแรกนะครับปั๊บ แบบที่สองนะครับ ก็คือเปิดจากด้านข้างนะครับ ก็คือจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ก็เปิดปุ๊บ นี่ปั๊บอ่า เพื่อนๆจะเอาของนี่นะครับ ก็หยิบจากด้านข้างได้เลย นะครับ ซึ่งก็เข้าไปล้วงเก็บของได้นะครับ แล้วก็ก็มีสายเชือกตัวนี้มาให้ นะครับกันฝามันหล่นลงไปนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบนะครับ เดี๋ยวผมดูด้านนี้ดีกว่า นะครับ ก็คือกระเป๋าด้านข้างนะครับ กระเป๋าด้านข้างตัวนี้นะครับเขาให้ ตัวลูปตัวนี้นะครับ มาให้ด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถจะเอา carabiner นะครับ มาห้อยของได้อีกนะครับ จะเป็นพวกแก้วน้ำพวกอะไรก็ได้นะครับมาห้อยตรงนี้ก็ได้ หรือจะเป็นกระเป๋าแบบทรงทหารที่มี ตัวล็อกตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ นี่ ทั้งสองข้างจะเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีช่องเก็บของนะครับ เป็นระเบียบนะครับ ให้ประมาณสี่ช่องนะครับ แล้วก็จะมีช่องตะข่ายซิปตะข่ายตรงนี้อีกหนึ่งช่อง นะครับ ซึ่งนี้ก็ได้ใส่ของได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เป็นของที่ผมดูแล้วน่าอาจจะต้อง อาจจะเป็นของที่ไม่ไม่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุล้มอะไรขึ้นมานะครับ พวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมอาจจะ ผมว่าอาจจะไม่ควรนะครับ อาจจะเป็นอย่างอื่นแทน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นวาโคลูกเล่นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถหาแท็กนะครับมาติด เล่นๆได้นะครับ แล้วก็ส่วนรายละเอียดงานนะครับ พวกซิป อ่าผมดูแล้วซิปมัน ผมเกรงว่าซิปมันจะไม่ได้กันน้ำนะฮะอันนี้เบื้องต้นนะครับผมดูแล้วนะครับ ไม่น่าจะกันน้ำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แต่ตัวเนี้ยข้อดีของเขาคือตรง ไอ้ตรงตุ้มเนี่ยเขาให้เชือกมานะครับ แล้วก็มีตัวยางหุ้มนะครับปั๊มโลโก้ Rhino มา ซึ่งอันนี้มันก็ช่วยให้เราดึงเปิดปิดได้ง่ายขึ้น นะครับ โอเค แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ มีแผ่นสะท้อนแสงขนาดใหญ่ นะครับ ให้มาด้วยนะครับ นี่นะครับ ซึ่ง โดยรวมนะครับ ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยว ผม ลองขยายเป็น หกสิบ ลิตรให้ดูละกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวกลับมาสักครู่นะครับ โอเคครับ กลับมาแล้วนะฮะก็ หลังจากที่ผมขยายเป็น หกสิบ ลิตรนะครับ โดยวิธีการนะครับ ก็คือปลดซิปตัวนี้นะครับ ลูดโดยรอบนะครับ ลูดโดยรอบนะครับ แล้วก็ดึงมันออกมานะครับ จากนั้นนะครับก็เอาแผ่นตัวที่เขาติดนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาลงมานะครับ ก็คือมันให้เป็นฐานนะครับให้มันเป็นฐานรองเอาไว้นะฮะ ก็ไซส์ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ หกสิบ ลิตร นะครับ ก็ขยายข้างเข้ามาได้อีกนะครับ ซึ่ง อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ของข้างในนะครับ มันก็เลยดูยุ่ยๆหน่อย <laughs> ซึ่งขนาดก็ยังไม่เกินแฮนด์นะครับ โดยเบื้องต้นก็ยังไม่เกินแฮนด์นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู ด้านหลังนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่เกินแฮนด์เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง หกสิบ ลิตรนี่ก็เหลือๆเลยนะครับ สามวัน สี่วันสบายๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะไป รีวิวนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะลองหาทริป นะครับ ไปเที่ยวดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองรีวิวดูว่า ตัวนี้โอเคไหม ซึ่งเบื้องต้นตัวนี้ ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับ การเดินทางในช่วงที่เป็นลักษณะที่ไม่ใช่หน้าฝน นะครับ หน้าหนาว หน้าร้อนอย่างเงี้ยน่าจะโอเคนะครับ น่าจะรอดนะครับ แต่หน้าฝนผมดูแล้วถ้าทาง ถ้าไม่ใช้ rain cover ผมว่าน่าจะน่าจะลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าตรงนี้เขาจะกันน้ำมาเบื้องต้นนะครับ แต่ผมว่าไอ้พวกซิปเนี่ย เขาเหมือนจะไม่ได้มีแต่พวกตัวที่กันน้ำมาให้นะครับ ซึ่งก็ถ้าฝนตกหนักๆก็ผมว่าก็ไม่น่ารอดนะครับ น้ำก็น่าจะเข้าตามซิปได้นะครับ แล้วก็พวกวัสดุผ้าต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมไปลองใช้งานดูก่อนนะครับว่า โอเคไหมนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ พวกสินค้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะลอง นะครับ มาลองเป็นเพื่อนผมก็ได้นะครับ จะได้หาเพื่อนนะครับ แต่โดยรวมนะครับเบื้องต้นก็ถือว่าประทับใจนะครับสำหรับเนื้อชิ้นงานแล้วก็รูปทรงนะครับที่ได้มานะครับ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ